คราวนี้มันก็จำเป็นว่าบางจังหวัดต้องได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่สถานการณ์การแพร่ระบาดใช่ไหม พอประเด็นที่สามต่อไปเมื่อเราพิจารณาตรงนี้แล้วเราก็พิจารณาว่าไอ้คนกลุ่มที่เรากำหนดไว้เดิมเนี่ยตามมาตรฐานเดิมที่มีวัคซีนอยู่หกสิบสามล้านโดสเนี่ย จะทำเขายังไงใช่ไหมก็มีคน ด่านด้านหน้าในทำนองเนี่ยนะบุคลากรการแพทย์วันนี้รัฐบาลก็ได้ให้แนวทางไปแล้วว่าเราจะปรับกลุ่มตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้อง ให้บริการสาธารณะ หรือจะต้องพบปะคนมากๆเลยนี่จะอยู่ระยะต่อไปที่เราจะต้องเติมวัคซีนตรงนี้ให้เขาเข้าใจไหม นะครับผมทราบดีว่าทุกคนพอเราลงฉีดวัคซีนก็อยากฉีดกันหมดแต่ถ้าอย่างนั้นเราบริหารไม่ได้จริงๆนะครับขึ้นอยู่กับวัคซีนและวัคซีนที่เราเข้ามาไม่ได้ช้าเกินไปนะเพราะเรามีการตรวจสอบคัดกรองมาโดยตลอดกูดาไปตามด้วยว่าแต่ละประเทศเขามีการใช้วัคซีนยังไงการนำเข้าเขาได้อย่างไรเขาทำได้เมื่อไร วันนี้ก็ต้องไปดูนะสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านวันนี้เราได้งานมาแพร่ระบาดปิดเมืองกันอีกแล้วนะประเทศใกล้เคียงผมไม่เอ่ยชื่อนะ ปิดอีกแล้วนะประเทศใกล้ๆเรานี่แหละ เรายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเราไม่ช่วยกัน ไม่เว้นระยะห่างไม่ใส่หน้ากากไม่ระมัดระวังตัวเองไปในพื้นที่อโคจร จะทำไงได้ เพราะพวกเราต้องช่วยกันผมไม่ได้โทษประชาชนแต่ถ้าโทษรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะมันต้องไปด้วยกันไงใช่ไหม ผมก็จำเป็นต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณในความเข้าใจขอบคุณในหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเมื่อร่วมมือกับรัฐบาลก็ต้องพูดไปในทางแนวทางเดียวกันผมบังคับท่านไม่ได้ เพราะท่านก็คุยอยู่กับผมมาทุกอาทิตย์นั่นแหละ เรื่องวัคซีนบอกว่าอธิบายไปให้หมออธิบายให้กระทรวงสาธารณสุขก็เข้าใจ แต่เวลาออกมาพูดอีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะผมก็จำเป็นต้องพูดตรงนี้จะได้เข้าใจร่วมกันผมไม่ได้ ไปขัดแย้งกับใครดีซะอีกมาช่วยกัน แต่ทั้งหมดต้องอยู่ในกรอบของกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เขาดูแลเรื่องภาพโดยรวมเข้าใจไหมจ๊ะนายกเป็นผู้ตัดสินใจนะ มันจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยขึ้นอยู่วัคซีนที่มาวันนี้ดูทุกวันนะเดี๋ยวมีอะไรอะกลุ่ม รับจ้างสาธารณะ รถเมล์มอเตอร์ไซค์แกร็บ ไอ้ที่มันต้องไปต้องมาเนี่ยเดี๋ยวต้องหาวัคซีนตรงนี้อีกใช่ไหมครูอีกอะจะไปติดนักเรียนอีกหรือเปล่า ใครอีกนักธุรกิจในประเทศนักธุรกิจต่างประเทศที่มาอยู่ในประเทศนักธุรกิจไทย โรงงาน โรงงานอยู่ในระบบประกันสังคมเป็นสิบหกล้านคนนะแรงงานน่ะ นั่นไง ถึงเลยมีวัคซีนสามล้านสี่ล้านแต่คนปริมาณที่ต้องฉีดวัคซีน เอาอย่างง่ายแรงงานเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยสิบหกล้านคน มันต้องบริหารจัดการทีละขั้นทีละตอนตรงไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยตรงไหนที่เป็นพื้นที่ฐานการผลิตของประเทศไทยที่ส่งออกต้องดูแลถ้ามันล่มสลายไปสินค้าส่งออกเจ๊งหมด นี่เขาคิดอย่างนี้นะฝากความเข้าใจด้วยแล้วกัน นะ พูดยังเหนื่อยเลยนะนะ แต่สบายใจที่เจอพวกเราเช้าบ่าย